จารีพรศรีสุขนะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ พี่ๆนะคะก็เคยเข้าอบรมนะคะ โครงการจากกองบัญชาการกองทัพไทยเหมือนกับน้องๆค่ะ3 ปีที่แล้วนะคะ น้องหลายคนก็รู้แล้วนะคะ แล้วก็ ในความรู้สึกของการเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะคะดิฉันรู้สึกว่าโครงการนี้นะเป็นโครงการที่สร้างเด็กและเยาวชนนะคะ เพื่อชาติอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยนอกจากจะสอนระเบียบวินัยให้กับเราแล้วเนี่ยยังสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมสังเกตได้ว่าเรามาจากหลายที่นะคะ ตอนที่ ดิฉันเข้าค่ายนะคะ ก็มาจากหลายโรงเรียนเลยนะคะ แต่ละคนก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันค่ะแต่ว่าพอเราผ่านค่ายไปหลาย ๆ วันค่ะ พอจนวันสุดท้ายเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าคนรอบข้างของเราเพื่อนของเราที่มาเข้าค่ายด้วยกันเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมไปค่ะ เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้น สุภาพมากขึ้น มีระเบียบวินัยและตรงต่อเวลาด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราใช้ได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเราที่เราจะได้ไปเป็นนักเรียนนักศึกษาต่อไปค่ะ ดิฉันนะคะรู้สึกว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะ แล้วก็อยากให้ค่ายนี้นะคะมีมาเรื่อยๆค่ะ ไม่อยากให้หยุดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าค่ายจากกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยเป็นค่ายที่สร้างเด็กเยาวชนให้เพื่อชาติอย่างแท้จริงนะคะ อย่างที่บอกอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ จัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ ให้เด็กกับและเยาวชนตลอดไปค่ะเพราะว่าเพื่อชาติและบ้านเมืองของเรา ถ้าสมมติว่าเยาวชนเป็นคนดีแล้วแล้วก็ประเทศชาติของเราย่อมพัฒนาแน่นอน ก็ขอฝากว่าขอให้มีค่ายนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าคงไม่มีที่ไหนนะคะ ที่จะสร้างความรักความสามัคคีนะคะ ได้ดีเท่ากับกองบัญชาการกองทัพไทยที่จะมาสร้างเด็กเยาวชนแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ